หยัง
ไปอีกข้างหนึ่ง
ข้างไหนลงมาบ่กล้าลงเด้นั่นน่ะ
เนี่ย
ย่านอายเขาดิ
ไม่ชนะเกียร์เนาะ
มันสิว่าอย่าว่า มาหยังเจ้ามาหยังครับพ่อใหญ่ข่อยไปทางนี้บาด เอ้าสามเอาบ่วะ
แม่นอยู่บ่
ไปสันทางนี้
กินมึงสองมึงนี่แล้วมาสามมึงไง
กินยังไง
ไป
ไป
หรือแง่ซะเนาะสอง
เนี่ย
เอาไปนี่เป็นหยังวะ
กินดิบ
มันสิยิงสองมันสิยิงสองไหมไง
มันที่สองตกนี่
เขากินก่อนเขากินก่อน
กินดิบมัน
เขากินมังนี่ละเออพี่เราน่ะ
เขากินทั้งนี้นะเขากินทั้งพี่แม่
เออ
เขากินตกหันแม่นบ่
แง่แม่สองอ่ะ
เขากินฟรีตัวนี้ ไปนี่เขาก็กินตัวใดวะ
ตัวไหนก็เรื่องของกู
บ่เป็นหยังเออแล้วแต่ละดอก
พี่ <laughs> พี่ซื่อๆเลย
ให้เขากินฟรีซื้อนี่แหละเก่ง
อ่ะบุกไปนี่เป็นไงครับ
เป็นต่อเขากินพี่อีกแล้วเขามันจ่ายไปแล้ววะ
แนวได้เขาฮอดบ่ได้เขานี่วะ เป็นหยังเอาเบิดตัวอย่างแล้วล่ะ
อย่าคิดโดน
มาหอนทันละมาหอนทันละ
ไปซั่นเนาะ
เขาฮอตเขาฮอต
ของฮอต
เขาฮอตรถ
เอา
เอามาอยู่หันละเขาฮอตก่อน กินดิบมันโหลดก่อนกินดิบ
เอาเขาคือได้กินฟรีวะ
ของช่างละ
เอาไป
กินกินตัวพุ่น
เอาพี่กินนี่ก่อนป้าบ
กินกิน
กิน
อะไรกินบันกักไว้
กักไว้แค่นี้ครับ
จับกลาง ย่างตัวนี้แหม
นี่ไปเนี่ยเอา
โอ้ยังสิ
กินตัวหนึงบัดนี้กินตัวนี้
กินตัวนี้
เอาฮอต
กินตัวหนึงเฮาอ่ะกินตัวโตอ่ะ
กิน
โอ้ อย่าบืนเถอะ
บ่ได้บื้อ
ถามกูไปเนี่ย ขากูตลอดเลย บุกนะ บุกเข้าไปไม่ยังมุมนี่ไง ไป
ได้อยู่ดอก
เอาฮอตแล้วเก่ง
ก่อนหลวนได้เด้อพ่อใหญ่
ไปแล้วกู
เขาทางไปนะ
เก่งภาษา
แล้วแต่เจ้าเลยว่าไง ก็บ่ย่านคือกัน
กูมาต่อ ต่อแล้วเขาก็ได้อยู่ มันล้อมันอยู่นี่แหละ
เมียนี่ดีอ่ะ
ยางค่ะแม่
ไป
เขาเลยว่าเฮาไปไง
เขากิน
เขาไม่ฮอตนะเขากินไหม
เขากินมาเลยเหรอ
ไปบ้องไหนไปบ้องไหนอย่าลุกลี้ลุกล่น
ให้กินต้องเป็นยังวะ ไปเอา
กิน
ขาทิมจะเป็นยังไงโอ้ยเราไปเซฟบ่ได้ดอก ไปทางนี้ก่อน
เอานี้ก่อนไปไง
มันบ่กินมัน
ไป
เปิดกินซะเป็นยัง โอ้ยพี่เอาสองเลยมั้ย
ไปเฮา
เปิดกิน
เปิดกินก็
เอาพี่บาทเนี่ย
สามเนี่ยครับป้าบป้าบป้าบ
สาม
เอาคิดแผนตัวนี้โอ้
แง่กินสองอีกไหมแง่กินสองอีกโอ้โห
ป้าบป้าบ
เสียใจเหรอวะ วุดไปซื้อกันน่ะเออขังไว้กันน่ะ
โอ้ยเอาละเอาเดียวเลยเนี่ย
เนาะนี่เหลี่ยม
โอ้ยเนาะ เรียกว่าย่างไปย่างมากคือเหลือ22ว่ะ ไม่จานคือเหลือ22
ให้กินเนาะ
พอให้กินคือหลายตายหายแต่ เอา เอา
สอง
สองใส
นั่น
บักกันนั่นบอกสองมันนอกมันบอก
ไอ้
ไปไปไป
ไอ้
พยายามว่าแก่ได้เนี่ยมื้อนั้นถึงจัดนักโคตรวะ
ไปบุถึงปองแม่เกือบถึงสามเขากินฟรี
กินฟรีใส่ละ
มันบ่พี่หรอกมันบ่พี่เลยเหรอ
ฟรีใส่
พี่ใช่ปะ
มันสิพี่ตัวนี้เหรอครับพี่
พ่อใหญ่แหลมเราแผนการชั่วร้ายอยู่แล้ว ต่อกัก เขาทิ้งตัวใดบาทนี่
สอง
เอาสามหมดเลยเนาะ
ทางล่างอยู่หันละตรงย่างเรา
มามามาเจ็บจอด
เออได้การได้การได้การพ่อใหญ่แหลมได้การ
ขึ้นมาจอดไว้จอดกินฟรีเหรอ
ไปเขาไม่ตัวยางเหรอเขามา
กินฟรีแล้ว
สาม สาม
เรียกมาขึ้นได้เหรอด้วย
จังได้ก็ต้องย่างหมากนะคือสองคือเขาพ่อใหญ่แหลม โอ้คือธรรมดาแต่ว่าสิ เขาตั้งใจว่าสิมั่งเราได้มื้อนี้ปีใหม่มื้อนี้ใจพ่อกันมานี่
เออบ่ธรรมดาดอกเอาแค่
โอ้แพ้ขามปีเลยเนาะ
โอ้ยิงสองเขาฮอต
เอาเลยเนาะไปสิบ่เอา กับกินฟรีตัวหนึ่ง เตรียมเราเลยนั่นละ ยังมาอย่าแหลมยังมา
ไปเขาไปเขา
ย่างหมากเบี้ยนี่นะมาเข้าฮอนนี่เออ ขาบ่โอ้ขาดีว่ะ
โอ
จบ้
โจ
แน่นอนเนาะเก่งเนาะมื้อนี้
ย่างเลยวะ
คือกบแต่เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าคือเปิดจังซี่นี่
เยี่ยมไหมเนี่ย
กิน
เออ
เออ
ไอ้
แหวกแนวเลยเนาะหมากเออสามเหลี่ยมคือจังกันว่าละ
สามเหลี่ยมไหนไหมปุ่มอ่ะ
ไล่กินมันหลบเป็นอย่างนี้
แล้วแต่เจ้า
ตัดไปบ่
เปลี่ยนหมากบ่
เปลี่ยนหมาก ฐานเดียว
โอ้เขาขึ้นมุมเว้ยเขาขึ้นมุมเว้ย เรียบร้อยแล้วความ
เขาไปนี่เขาสิไปใส่
เขาก็ต่อเขาก็กินแล้วกินเขาก็กินเขาต่อ
ไปเหนียว
ไอ้
เขาก็ต่ออีกเขาก็มีทางไป
กิน เขาบ่มีทางไปอยู่แล้ว แม่นบ่เขาก็บ่มีทางไปมา
เอ้าตัวนั้นก็เดินได้ด้วยเหรอ
สองไปที่ละเอาไม้หัวไว้แล้ว
ไอ้เหนียว
ไปแม่
คู่ไปบ่
นั่นละ
ไปเอา
สุดคำลอม
เพิ่นต้องลบตัวพี่ลบพี่มันก็แท่งตัวพี่ไป บ่มีตัวยางอีกตะเหลี่ยม
ไป
เหลือตาเดียว
เรื่อยๆไปไงหนีไปเรื่อย
เหลือตาเดียว
เออนี่ก็มันเข้ามานี่
ๆเขาไปหันเขาก็จังตามกันไปเรื่อยๆ
ตามยังกูมากักเลยนี่มึงมานี่กูมากักเลยนี่เอากูบอกเลยนี่
เนี่ยมึงมาพี่
หนีก็บ่ได้นี่
มาพี่มึงออกตัวหันเขาก็ไปกินตัวนี้ตัวนี้ย่างนี้อะไรกินฟรีตัวหนึ่งบ่ถือได้
บ่ได้ จังได้จังได้กับเพศ
ไปทางนั้นละไม่ใช่มาถือแล้ว
เอาฟรีก่อนเด้อความกินตัวบักกะทิงแดงคาราบาว
ไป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 
ไปบ่
เออไปรวด ไปรวดนะเพิ่นไปทางไหนมีทางเดียวเนี่ยเขาดีสุดจังนั้นเขาไล่กินเออ
ไป
นี่ก็ไล่กิน
บ่ข่อยสิเอาสาม
มึงกัดโลกมากแล้ว
สองไปเลย
ก็สองอะไรให้กินสองอะไรนี่ดิ
เอา
เอาก็
เอาฮอตอีกข่อยเอา
ไม่ได้
กินด้วย
ก็สิสู้ซี่เด้แต่ปัญญาเจ้า
ว่า
สู้ซี่เด้เจ้า
มันน่าบอกเลยจริงนี่
มันแพ้แต่ยังว่า
นั่น ลาบคราบ
เบิดสภาพแล้ว
ว่ากันเลยวัด ได้กำไรไป
ได้ขึ้นแล้วสองตาแล้วเจ้ มวยร่องเที่ยงได้ก็ขึ้นเนาะ
กินข้อมือ ไปของฮอต
ไปพี่
ไปอีก
เอากินพี่เลย
เมดเล่นไม่ได้ว่ะครับเว้ย
ยาเข้ามาเด้
ตายไปซะจ็อกเกอร์
ไอ้
เอา บ่เขากินบ่
เฮ้ยใครมารัดเอลสูหามเฮ้ย
ละโตว่า ละโต
มาที่ไหนป้อมนี่
ไปของวัดบ่ไม่ใช่
บ่ให้มันกินให้มันเข้าตาตานี่เป็นเดียว
ไปของวัดดีกว่า ไปของวัดดีกว่า
เขากินมันก็เป็นอย่างละโต
เราดีพี่สองโต กินไป
กินตัวนี้กัน
เออรู้เลยนั่นละกินดีไปไม่เป็นเลย
กินเรียนไปป้อมเนาะ
ปาดขาดแท้
ใช่ไหมมันเกินใช่ไหม
ใช่พี่ก็ปั่นแม่งในป้อมแล้วอย่างเนี้ย
ขาดแท้ไม่ใช่
จากกันเลย
เออมันเป็นหมากเลยเว้ยหมากสามเหลี่ยม
เฮ้ย มายังอ่ะ
โอ้ย
2-2 เข้ามุมเราเสียสาม
อย่าซี่ไหม
ระวัง
หมากหยังเนี่ยพ่อใหญ่ แม่ม
เราได้ไหม ถ้าได้เหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าจะฆ่า
ตีนเขาก็มึง
ให้มันสอง
อย่าเลย ถืกสอง ถืกสองก็ดิ
ไปดิ
หมากหยังก็บ่ย่านละ
เอามีก่อนบ่
อย่าซี่มือผม
ไปเอากัน
เอา คือปล่อยมันกินล่ะ
ไล่ยิงก่อนเลย ไปเฮา ไปเฮาไป
ไป
นี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ชักไปก่อนแหม
เข้าฮอตสายปลาแดกอีกไหม
เขาไปบัดนี้ เออ
โอ้โห โอ้โห
ย่างเขาจะฮอตอีหลีเนาะ
เบื่อน่ะ
ตีนกันเนาะ ย่านมือย่านตีนกันก็เป็นเนาะ
เออ
คันได้เปรียบ
นี่แน่สุดตา
คันได้
บ่ไม่ก็บอกมา บ่ เรียมน้อยอะ
ไปมาแล้ว
เปลี่ยนใหม่ก่อน
เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
โอ้
เอาหลอกลูก หลอกคู่ต่อสู้เนาะ
หลอกหยัง
หลอกหยัง
สิไปใส่
มาจริงๆเหรอเนี่ย
ไปละ
ไม่งั้นได้นะเนี่ย
ต่อ
หยาบว่าเนี่ยเนาะ
ไม่งั้นได้จริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเม็ดเขียวดีกว่า
สองตัวเลยอะ ไปแล้วกู
ออกมา สิได้ถืกสาม
ไปที่นี่ครับ
พ่อใหญ่คือบ่อันนั้นไว้ มันยิงสองน่ะ เนี่ย เอามาจอดนี่ไว้
เดี๋ยวมันอีกวันห้องขอกินขึ้น
สลับไหม
เดี๋ยวกินมันนี่โลด
เอาที่เขากินขึ้นใส่
เอาหลายมื้อ เอาจังใดนี่ เอาจังใดนี่ จังซี่แม่นบ่ ไปซั่น
นั่น เห็นบ่ มันสั่นมันฟรี
มีคนเข้าอะ เองเข้า เราเข้าของพี่ก็ได้
อ้าว
พี่เขาออกเรือร้อน
แม่นละ แม่นละ จังสลับดอกอย่างน้อยๆ อะ ขึ้นมา ขึ้นมา
มันมาบ่ได้เลยเดี๋ยว มาเลย
เหมือนกัน
นี่
กักไป
กักไว้ให้เขากินนี่ไหม
อลิส เอาดิ เอาครับ
โอ้ย ไปของมันรถ
ไป ไป
เนี่ย เพิ่นเขาตัวไหน
เข้าตัวนี้เลยเนาะ
เพราะเขากินตัวนึงคือกันละ กินตัวนี้ เออ
ผมตีกูไม่เข้าหรอกไอ้สัส
ปลาปลามันพี่ ปลาปลามันมีไหม ไม่มี
ไปแล้ว ไปแล้ว เอาได้ก็ได้นะ
ครับกินไหม คนละโตกินไป
เขากลางเลย เออ โอ้ เสมอ เสมอ
บ่ นั่น ย่าน
เสมอ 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 เอาแล้ว
ย่านเนาะ
ว่าย่านแล้ว
เจ้า